ทั้งสองทีมต่างก็แยกย้ายกันไปคนละสถานที่ แต่ใครจะได้แชะที่สองก่อนกันสูสีกันเลยทีเดียว โอ้ไม่วิ่งแล้วครับ เรียกว่าโบกรถเอาดีกว่า
ผมไม่มีตังค์ครับ
มีตังค์แล้วลุงครับขอบคุณครับลุง
บนเขาก็จะเป็นที่ตั้งของศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
ต้องถ่ายแบบ
ใช่ใช่
พลิกแพง
เฮ้ยใช่เฮ้ย
อ๋อใช่จริงๆนะครับ
ถ่ายถ่ายเถอะ
สองสาม
แชะที่สองไปแล้ว เวลาเหลืออีกไม่ถึงชั่วโมงครับ
อันนี้เป็นที่ที่ในหลวงพระองค์ท่านเสด็จอะไรนะ
ทรงปักธง
ทรงเรือใบ
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะฮะพระองค์ทรง แล่นเรือใบ นะครับชื่อเรือใบชื่อเวคาจากหัวหินวังแงงวนหัวหินด้วยพระองค์เองนะมาขึ้นที่อ่าวนาวิกโยธินนะครับพระองค์ทรงใช้เวลา สิบเจ็ด ชั่วโมง พระองค์ได้ทรงนำธง ราชนาวิกโยธินมาปักไว้นะครับเป็นครั้งแรกของทหารนาวิกโยธินที่ ทรงเห็นพระองค์ทรงฉลองฉลองพระองค์ด้วย ชุดทหารนาวิกโยธิน
นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวนาวิกโยธินนะครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจของเรานะครับที่ผู้เข้าแข่งขันของเราจะต้องทำครับ
และทีมสีฟ้าก็ต้องทำภารกิจต่อเรือจำลอง ผู้แข่งขันต้องต่อเรือจำลองให้เสร็จเรียบร้อยครับ พระเจ้าอยู่หัวทรงต่อเรือของจริงแต่ผู้แข่งขันของเราแค่เรือจำลองก็แทบแย่แล้ว แต่ต้องเร่งมือครับ ทีมสีเขียวก็กำลังตรงไปยังศาลเสด็จเตี่ย
ทหารไม่ทานเรา
ลูกประดูหมายถึงทหารเรือนะครับ
ครับ
เบ่งบานก็เบ่งบานพร้อมกันร่วงโรยก็ร่วงโรยพร้อมกันครับ
เราถูกลำจำเช่นดอกประดู่วันไหนวันดีปานปรีพร้อมอยู่ วันไหนล่วงโรยดอกโรยตกผู้ทหารเรือเราจงรู้ตายเป็นหมู่เพื่อชาติไทย
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ
ทีมสีฟ้าแชะไหมครับ
โอเค
ว่าไงครับ
ภารกิจนี้ แชะครับ
เหลืออีกเพียงแชะเดียวแล้วครับ
ต่อ
ใช้เวลาไปไม่มากแค่เจ็ดนาทีครึ่งเท่านั้น
พี่คะ ตรงเนี้ยมันอยู่อันไหน อันเนี้ยมันอยู่แถวๆไหนในแถวๆนี้ กรมหลวงชุมพร
ได้ข้อมูลแล้วครับทีมสีฟ้ากำลังจะขึ้นเขาตามไปแล้ว
ขึ้นเขาด้วยเงินห้าสิบบาท Go to the
ไปเขากรมหลวงไหมคะ
กรมหลวง
แต่ถ้าบนเขานี่ไม่ใช่โอ้โหหลงกันสองทีเลยนะครับ
แล้วคันนี้สีเขียว เทวดาตาบอดสีหรือเปล่า
ตามขึ้นไปแล้วครับทางทีมสีฟ้ากำลังได้เปรียบเรียกว่าการจะน็อกกันเลยทีเดียว ขณะที่ทีมสีเขียวก็ต้องรีบครับเพราะยังตามหลังอยู่แชะหนึ่ง
แล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่หาภาพนี้ให้เจอครับ
ที่นี่ก็คือเขากรมหลวงเป็นที่ตั้งของศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นองค์บิดาแห่งกองทัพเรือไทย แต่แชะของเราจะอยู่บนนี้อย่างที่ทีมสีเขียวคิดหรือเปล่า เอ้าใช่ครับ โอ้ใช่จริง ๆ ด้วยครับ
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูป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 มาดิ
ทีมสีเขียวแชะที่สองแล้ว แล้วก็ต้องทำภารกิจครับ
จะทำ
จะทำอะไรต่อไป
ตอนนี้ผมจะทำการสาธิตให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าการจุดประทัดกันเขาทำยังไงครับ
คือการจุดประทัดเพื่อบูชาเสด็จเตี่ย
ไม่ทราบว่าประทัดห้าร้อยนัดนี่เป็นจำนวนเงินกี่บาทครับพี่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ จะหามาจากไหนครับเนี่ย
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะพี่
เครื่องดนตรีในถุงยังชีพได้ใช้แล้วครับ
วันนี้พี่ครับ วันนี้ผมจะมาจุดประทัด
ถวายเสด็จเตี่ย
พี่ผมไม่มีตังค์เดี๋ยวผมจะขอเล่นดนตรีเพื่อ
ซื้อประทัด
ซื้อประทัดนะครับพี่
ขอกันตรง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 ๆเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่
เอ้าไม่เห็นจะมีเต้นเหมือนตอนแรกเลย
ไปลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระจมไฟ
จะได้ไหมครับเนี่ยร้อยยี่สิบบาท
ไม่ได้นึกจะกลับมา
พี่เชิญเลยครับพี่
ช่วยได้ครับพี่ถึงตาย
อ้าวมีคนให้ครับโอ้ยอย่าพึ่งครับ ยังไม่เต้นเลยครับ อย่าพึ่งให้
ฝึกมานานพี่ลองต่อดิ
เราดู
ไม่น้อยครับไม่น้อย
เชิญเลยครับพี่
น้องช่วยกัน
ยังไม่เต้นเลยครับพี่
สยามชาติของเราอย่าให้เขามาอย่างไร
ขอซื้อชุดที่ว่าครับ
ห้าร้อยนัดครับ
ห้าร้อยนัด
ได้เงินครบแล้วครับ ถ้าใครขึ้นมาไหว้เสด็จเตี่ยบนเขานี้ ก็มักจะจุดประทัดเพื่อเป็นการถวายความเคารพนะครับ แล้วลูกประดู่ทั้งสองก็จะได้จุดประทัดถวายครับ
ห้าร้อยนัดไม่ใช่น้อยๆนะเสียวอ่ะ
โอ้ยสั่นครับสั่น
สั่นสั่นนะสั่น
ปืนไม่กลัว กลัวประทัดเนี่ยแหละ จุดแล้วก็ไปแล้วครับ โอ้โห ใช้เวลาในการร้องเล่นเต้นทำภารกิจ สิบห้า นาทีกว่าเชียวครับ
ประวัติ
แล้วก็ต้องหาข้อมูลเพื่อไปตอบคำถามสุดท้าย
แห่งนี้
ฮะ
ที่ตรงเนี้ยเขาเรียกแหลมปู่เจ้านะครับแหลมปู่เจ้าหรือเทือกเขาเขาปู่เจ้านะครับซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยนะเป็นของย่าแจง
ครับ
ย่าแจงเนี่ยก็เป็นคนใจบุญใครที่จะเข้ามาในพื้นที่นั้นน่ะย่ามาขอที่ทำมาหากินย่าแจงก็จะยกให้ ยกให้ยกให้โดยมีข้อแม้ว่า จะต้องทำมาหากินจน ยกให้ลูกให้หลานได้แต่ห้ามเอาไปขายต่อ
ครับผม
ถ้าขายต่อเมื่อไหร่ปุ๊บเจ๊แจงก็จะยึดคืนกลับมา
ครับ
นะครับแต่หลวงพรท่านเดินเรือผ่านมาโดยการฝึกนักเรียนในเรือเนี่ยฝึกภาคสนามของนักเรียนในเรือล่องเรือมาจากปากแม่น้ำเนี่ยพระองค์เสด็จกรมหลวงชุมพรท่านเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะตั้งเป็นฐานทัพเรือสัตหีบ นะครับเพราะนะก็มาคุยกับยายแจง ซึ่งยายแจงมองว่าภายภาคหน้าก็จะมีความเจริญก็เลยยกนะครับมอบที่ ที่น้องๆเห็นข้างบนเนี่ยให้กับเสด็จกรมหลวงชุมพร
ครับ
นะเสด็จกรมหลวงชุมพรท่านก็เลย ใช้พื้นที่ตรงเนี้ย นะ ตั้งเป็นฐานทัพเรือ
ครับผม
เหลือแค่แชะสุดท้ายแล้วครับ
เป็นภาพ ที่พี่ได้จะรับทราบจากข้อมูลจากพี่มาว่า อยู่บน อยู่ข้างล่างนะฮะ
ทีมหนึ่งไปอีกทีมก็มา
เฮ้ยเขาก็มาหลวงติ้ง
จะหาเจอหรือเปล่าต้องรีบนะครับทีมสีเขียวกำลังตรงไปที่แชะสุดท้ายเหมือนกัน
ปะทอง
เจอแล้ว
เจอแล้วครับ
พร
โอ้แล้วก็แชะสุดท้ายครับ เหลืออีกเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงต้องรีบทำภารกิจครับ เช่นกันครับต้องจุดประทัดถวายเสด็จเตี่ย แต่ทีมสีฟ้าเนี่ยมีเงินในถุงยังชีพอยู่แล้วห้าสิบบาทนะครับ
นัดกี่บาท ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้าบาทตอนนี้เงินมีทั้งหมดห้าสิบบาท
ทำไงดีอะ
ขายกล้องซื้อประทัดดีไหม
เอาเฮ้ยจะขายกล้องเลยเหรอครับเนี่ย
ต่อรองราคา
ทำไงถึงจะได้
ต่อรองราคา
ดูครับว่าน้องตุ้งติ้งจะทำยังไง
โอ้คุณ
พี่เป็นคนไทยใช่ไหมคะ พี่เคยได้ยินคำว่าคนไทยใจดีป่ะ
อ้าวอ้างความเป็นคนไทยครับโอ้โห
ห้าสิบบาทอะ
คือต้องการ
ได้ปะ
ประทัดห้าร้อยนัด
ทีมงานไปบอกพี่เขาไว้แล้วครับว่าอย่ายอม ต้องแก้ปัญหาครับทีมสีฟ้า โอ้ถึงกับต้องบนกันเลยครับ
ลุงครับป้าครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ทีมสีเขียวลงมาถึงแล้วครับต้องรีบครับเหลือแค่แชะสุดท้ายแต่ก็ยังตามทีมสีฟ้าอยู่นะครับ
สวัสดีครับรู้จักภาพนี้ไหมครับเป็นเขาว่าเป็น ที่เสียบธงของสมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อยู่ด้านนี้ครับครับ
รู้ทางแล้วครับต้องรีบ
ไหนครับ
ทีมสีฟ้ายังหาเงินอยู่ครับ
ยังไงเราก็ต้องกล้ากล้า พี่พี่คะ
พี่คะ
พอดีหนูมาทาง
หนู
มาเล่นเกม
ทำภารกิจ
ค่ะ
แล้วต้องจุดประทัดสักการะเสด็จเตี่ยห้าร้อยนัด
คือ
ร้อยยี่สิบห้าบาทมีเงินจำกัดห้าสิบบาท
กันครับว่าจะได้ไหม
หนูต้องทำอะไรแลกเปลี่ยนพวกพี่อยากให้หนูทำอะไร
พี่เขาให้ทำหน้าแบ๊วครับ
เอาเลยติ้ง
น้องปลาเอาตัวรอดเลยครับเอาเลยติ้ง
หน้าแอปแอปแบ๊ว
จะกล้าไหมครับ มัดจำไว้ก่อนด้วย
อ้าวติ้งจัดการ
แอปนิดนึงอ่ะ สี่เม็ด
เบลไหมครับ
ห้าเมตร
ห้าห้าเม็ด
โอ้ยอย่าเพิ่งให้ครับไม่ค่อยเบลครับออกแนวบ้องนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เต้นเต้นก็ได้
ไม่ต้องเต้นเลย
เต้นก็ได้ไม่ต้องเต้นก็ได้
ให้ทำหน้าตาน่าเก็บง่ายกว่าร้อยยี่สิบห้าบาทหน้าตาน่าเกลียดมาหนึ่งสองสาม
หน้าตาน่าเกลียดเอาป่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถ้าทำหน้าอย่างนี้แล้วก็เอาไปเลยห้าร้อยแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนกันอีกเลย
น่าเกลียดได้มากกว่านี้อีกเก็บเอาไว้ไว้ พี่คะ หนูกลับมาอย่างภาคภูมิ ต้องการ
ประทัดห้าร้อยนัด
ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
ต้องรีบแล้วครับ
แปดสิบ นะคะนะคะจากการทำหน้าแอปเบล ใส่ลงไปตบมือให้ตัวเองหน่อย ไปค่ะจุดแก๊สยังไม่กล้าเลยอ่ะ
จุดประทัดห้าร้อยนัด มา
เข่าอ่อน กลัว
ติ้งติ้งติ้งถือธูป เอาของ
วิวสวยอย่างเนี้ยแต่น้องติ้งบอกว่าไม่มีอารมณ์ดูครับมันสั่นเนาะ
เอ๊ะเขาจุดกันตรงไหนนะ
น้องติ้งหายไปแล้วครับโอ้โหรักเพื่อนมากทีเดียวครับ
โอ้ยตกใจ
ใช้เวลาไปสิบสองนาทีกว่าเหลือแค่ไปจุดเริ่มต้น
ตกใจ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยป้าจุดแล้ว
ทีมสีเขียวต้องรีบแล้วครับ ใช่แล้วครับนี่แหละครับแชะของเราจุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำธงนาวิกโยธินมาปักครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่นี่ไงเป็นรอยนี่แล้วก็รอยนี่
ถ่ายรูปเลยครับต้องรีบครับ
ไปถ่ายรูป
เหลือแค่ภารกิจอย่ารอช้าครับ
จะมาดูว่า
ต่อไปเราก็จะรู้ว่ากิจกรรมต่อไป
มี ที่เราจะต้องทำ
เคยแต่ขึ้นเรือแต่ให้ต่อเรืออย่างเนี้ยจะใช้เวลานานไหมครับเนี่ย ต้องรีบครับถึงทีมสีเขียวจะอยู่ใกล้จุดเริ่มต้นมากกว่าแต่ทีมสีฟ้ากำลังกลับไปแล้ว
เสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จแล้วกลับลงจุดเดิม
มาดูกันครับว่าทีมไหนจะไวกว่ากัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่
ขอดูหน่อยครับว่าเหมือนแบบไหม
ด้วยความเป็นลูกประดูต่อเรือซะเร็วเชียวครับ
อ่า
โอ้จะแชะไหมครับ
อ่ะ โอเคครับแช่ครับ
แชะแล้วครับต้องรีบแล้วครับกลับไปที่จุดเริ่มต้นโอ้โหทีมสีฟ้ากลับมาแล้วครับวิ่งผ่านเรือหลวงจากกรีนฤเบศเข้ามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วครับจากการที่ทีมสีเขียวเป็นชายชาติทหารจึงแกล้งยอมแพ้สีฟ้ากลับมาถึงจุดเริ่มต้นช้าไปกว่าสิบนาทีเชียวครับ
เนื่องจากทีมสีฟ้าของเราได้เข้ามาก่อนตามกติกาสามแชะจะมีสิทธิ์เลือกคำถาม และก็มีสิทธิ์ตอบก่อนครับ เอาละครับคำถามที่หนึ่ง สองหรือสาม ทีมสีฟ้าจะเลือกคำถามไหนครับ
สีฟ้าไหมเบอร์สอง เบอร์สองค่ะ
เลือกเบอร์สองนะครับครับคำถาม ข้อที่สองถามว่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้านการแพทย์พระองค์เองก็ได้ศึกษาอย่างจริงจังและได้เสด็จไปรักษาโรคให้กับประชาชนด้วยพระองค์เอง กระทั่งคนไข้ชาวจีนซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณจนเรียกพระองค์ว่าเตี่ย ส่วนคนไข้ชาวไทยเรียกท่านว่าอะไรครับ ข้อที่หนึ่ง เสด็จหมอ ข้อที่สอง หมอพร ข้อที่สามหมอหลวงครับ
ทราบไหมครับ
ข้อสองหมอพรค่ะ
ข้อที่สองหมอพรนะครับ
แชะหรือไม่แชะ
คำตอบข้อที่สองหมอพรจะแชะหรือไม่แชะครับ
แชะไหมครับ
แชะ
เอาละครับแชะหรือไม่แชะครับ
แชะค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนูตื่นเต้น
และทีมสีเขียวรู้ไหมครับ
รู้ครับ
แชะหรือไม่แชะครับ
แชะ
แชะ
แชะไปแล้วครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมสีฟ้าด้วยนะครับคุณเป็นผู้ชนะภารกิจสามแชะของเราในวันนี้
เสด็จกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านไปรักษาโรคให้กับชาวสำเพ็งที่เป็นโรคและรักษาไม่หายท่านไปรักษาจนหายจนชาวบ้านขนานนามพระองค์ท่านว่าเป็นหมอนะครับคือหมอพรชาวจีนสำเพ็งเลยเรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ย
ตอนนี้เราพบกับพี่พีทกันดีกว่าครับ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากเป็นทหารเรือกันบ้างไหมคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนก็มีสิ่งที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ่ายรูปคราวหน้าอย่าลืมศึกษาความเป็นมาของสิ่งที่เราจะถ่ายด้วยเพราะว่ามากกว่าภาพถ่ายคือเรื่องราวของสิ่งที่เราถ่ายค่ะ และถ้าใครอยากจะแนะนำชุมชนของคุณให้เราตามไปแชร์บ้างหรือว่าอยากร่วมรายการของเราก็ติดต่อมาได้ที่อีเมลนี้นะคะ พบกับรายการสามแชะได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เราเป็นเด็กในพื้นที่แต่ว่าเรามาแล้วผ่านไป
เราไม่รู้อะไรเลยมาถึงก็กระโดดลงน้ำอย่างเดียว
ใช่ แล้วเราก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
วันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมก็ได้รู้อะไรมากขึ้นแล้วก็ จะเก็บวันนี้ไว้ตลอดไป
ความสำเร็จไม่ได้มาอย่างง่ายดายฮะความสำเร็จไม่ได้ปูทางโรยด้วยกลีบดอกไม้ต้องไปถึงจุดหมายฮะ